นี่คือบ่อบ่อแรกนะครับ เป็นปลา ปลาพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ อายุสามปีได้นะครับบ่อนี้ ดูกินครับ โอ้โห นี่ ให้อาหารให้กินสองสามวันครั้งนะครับ ว่าบางทีก็ สัปดาห์ละครั้ง เป็นปลาแม่พันธุ์นะครับ เราให้กินเยอะไม่ได้ มันอ้วนเกินเดี๋ยว ทำพันธุ์ไม่ได้ นะครับ นี่ก็ เยอะนะครับ ได้ไส้ไก่มาเยอะวันนี้ แปดแปดลังครับแปดลัง ปกติวันหนึ่งได้ประมาณห้าลังเอง วันนี้สงสัยแม่ค้าขายไก่ได้เยอะนะครับ ได้แปดลังเลย นี่ครับ โอ้โห ดูกินน่าดูมากครับ มีน้ำแข็งมาส่งนะครับ ผม ดองไอ้นั้น ผมเอาไก่บดมาดอง น้ำแข็งไว้ ไว้ให้ไก่ ไว้ให้ปลาพรุ่งนี้นะครับ ก็ดองน้ำแข็งไว้ นี่ครับเปิดแป๊บเดียวครับสองลังแล้ว แล้วดูแต่ละตัวนะครับ ตัวสี่ห้าโลสี่ห้าโลสี่ห้าโลทั้งนั้นนะครับ ตัวแปดโลก็มีนะครับวันนั้นได้ ใหญ่นะครับ ปลารุ่นนี้นะครับ เนื้อส่วนมากเนื้อเขาจะเป็นมันมันทั้งนั้นนะครับ เคยเอามาทำกินแล้วเหมือนกัน เนื้อกลายเป็นมันเลยนะครับ เหมือนกับปลาสวาย บรรยากาศก็ประมาณ ห้าโมงกว่า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ่ออื่นกัน นี่ครับมาดูมุมนี้บ้างครับ ก่อนจะไปบ่ออื่น นี่ครับ ยังกินไม่เลิกนะครับ ยังกินไม่เลิก ใส่เป็นหายใส่เป็นหายนะครับ เหมือนกับจุกบอกท้ายรั่วนะครับ ใส่หายใส่หายนะครับ บรรยากาศก็สบายมากนะครับตอนเย็น นี่เป็นเล้าไก่ เล้าไก่ก็มีครับที่บ่อ ปลานี่ น่าจะหลายตันอยู่ครับในบ่อ เอาละครับเดี๋ยวไปดูบ่ออื่นกันบ้างครับ นี่มาดูบ่อนี้กันครับ นี่นะครับโอ้โห อันนี้เป็นปลา สามเดือนครึ่งนะครับ ก็ไซส์ก็ขนาดคือจับขายได้แล้วนะครับแต่มันยังไม่ถึงคิวแค่นั้นเอง ก็ประมาณปลาสองสามครับสองสามตัวโล วัยเรียกได้ว่าวัยกำลังกินเหมือนกันนะครับ บ่อนี้ก็รู้สึกว่าลงไป หมื่นห้านะครับ นานมันจำไม่ค่อยได้แต่น่าจะหมื่นห้าแหละครับ พอดีปลามันหลายบ่อครับจำไม่หมด ดูครับดูกินโห เพลินนะครับดูปลาดุกกินอาหารเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเหลือกี่กระบะแล้วครับ เหลืออีกสี่นะครับเหลืออีกสี่ ผมว่าน่าจะไม่หมดแค่บ่อนี้หรอกครับ เดี๋ยวยังมีบ่อข้างหน้าอีกบ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งกินประมาณ สามลังครับ ประมาณร้อยห้าสิบโลสามลัง โอเคเดี๋ยวไปดูอีกบ่อครับ บ่อนี้ก็หมื่นห้าเหมือนกันนะครับ ลงไป สามเดือนครึ่งเหมือนกันรุ่นเดียวกับบ่อนู้น แล้วก็บ่อนี้เป็นบ่อที่ แมคโครทำไปนะครับแมคโครเพิ่งซ่อมไปบ่อนี้ยังไม่ต้องยังไม่ได้ลงเลี้ยงครับ ปล่อยหญ้าขึ้นอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยตัดแล้วก็ลงปลา บ่อข้างหน้าครับ เราจะให้ไส้ไก่กัน นี่ก็คือบ่อที่สามที่เราจะให้วันนี้นะครับ กับไส้ไก่ที่เหลืออีกแค่หนึ่งลังนะครับ เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อที่ปลาจับแล้วนะครับ เหลือค้างอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ กินไม่เยอะครับบ่อนี้ ไม่เหมือนสองบ่อเมื่อกี้นะครับ ก็วันหนึ่งก็กิน มื้อหนึ่งก็กินเนี่ยครับ ประมาณลังหนึ่ง สี่สิบโล ห้าสิบโล หมดอยู่แล้วครับเนาะครับ กำลังมานะนี่ครับ มันปลาไม่เยอะนะครับ ก็กินไม่ดุไม่โหดเหมือนบ่อเมื่อกี้นะครับ ก็หนึ่งลังนี้หมดอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับ